ท้าวไซ ท้าวไซ คำเลาะ หน้าตาอ้ออ จะพาเลาะไป เที่ยวชมในที่ต่างๆ มาเด้ออีนางโปรดมาไวๆ
อันนี้เนี่ยเขาฮ้องหยังแถวนี้นะ
มันก็เป็นแหล่งตัดหิน
อยู่ไส
อยู่ด้านถ้าขึ้นภูเก็ตก็จะอยู่ทางเทิงทางด้านตะวันตก
แหล่งตัดหินด้านตะวันตก
มันจะอยู่ตรงกลางระหว่างไดโนเสาร์กับแหล่งตัดหินข้างบน ตรงกลางตรงหินสลัก
แล้วตรงนี้เด้
ตรงนี้เป็นบริเวณหินสลัก
เป็นแหล่งตัดหินหิ่งห้อยน้อย คนค้นพบคือคนนี้แหละครับ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งจักหน่อยเนาะ บริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เราเคยมาสำรวจแหล่งตัดหิน แล้วก็มีร่องรอยของการวางผังที่จะแกะสลักหรือสกัดเอาหินไปทำปราสาทขอมนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้สำเร็จเสร็จสิ้นอะไร มันต้องลงไปลึกประมาณอีกสักประมาณ 100 เมตรนะครับ จะถึง เดี๋ยวผมจะพาไปดูการพื้นที่ที่แหล่งสำรวจในการจะตัดหินไปทำปราสาทขอม ที่ตรงนี้ผมตั้งชื่อให้ว่าแหล่งตัดหินหิ่งห้อยน้อยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นคนค้นพบคนแรกเมื่อ 40 ปีที่แล้วเขามากับคุณแม่ครับ ที่ที่ผมยืนอยู่นี้เนี่ย มันจะมีก้อนหินใหญ่ก้อนนี้แหละที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนกันกับครีบปลาฉลามเลย แล้วก็มีต้นจันผา มีต้นไม้ แล้วถ้าเราลงจากภูเพชรลงมาจากโน่นน่ะมันจะเจอแหล่งตัดหินด้านท้ายปราสาท แต่ทางลงมันจะชัน เราเคยลงมาครั้งหนึ่งแต่คงลำบาก แล้วหินก้อนนี้เนี่ย บริเวณจากหินก้อนนี้ไปนี่ลงไปนี่แหละครับ หินก้อนข้างหน้าผมเนี่ย จะเป็นสถานที่ที่ก้อนหินที่มีรอยสลักและก็รอยขีดไว้ ผมสันนิษฐานว่าเขาจะ ตีผังไว้เพื่อที่จะแกะ แล้วก็ทำเป็น ก้อนหินเป็นก้อนเป็นก้อนขึ้นไป คืออยู่ระหว่างวางผังว่างั้นเถอะ แล้วก็มีบางก้อนที่แกะสลักเป็นตัววีอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มีบางก้อนที่มันเป็นชะง่อนเนี้ยเข้าไปในชะง่อนเนี่ยก็แกะเป็นรูปตัววี ก็สงสัยอยู่ว่ามันเป็นสัญลักษณ์อะไร เดี๋ยวต้องถาม พรรคพวกที่เชี่ยวชาญทางด้านวิชาการ เดี๋ยวเราลงไปดูหินก็อยู่ข้างหน้านี่เองนะครับ ไป โอเค ก้อนที่ผมยืนอยู่นี่แหละ ที่มีรอยหินตีเป็นเส้นเป็นเส้นมา บางคนปาบอกว่ามันเป็นรอยแตกของหินโดยธรรมชาติ แต่เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วที่เรามาเนี่ยรอยนี่เนี่ยลึกลงไปเลยนะ เป็นรอยขีดเลยครับ เป็นรอยขีดวางไว้หมดเลย แล้วก็ พอผ่านมา10 ปีเนี่ย เราก็ มาดู2 ครั้ง หินมันก่อนมันสึกไป แล้วก็ที่ผมยืนอยู่ก้อนหินก้อนนี้เหลียวลงไป สะดุดตาเลยท่านผู้ชมมาดูตรงนี้ เราต้องดูจากหินก้อนนั้นล่ะ มา มันเลยมาจ๊ะเอ๋ เนี่ย ที่แรกผมก็ไม่สังเกตนะแต่มองจากมุมนั้นมาเห็น เลยเอารูป หิ่งห้อยน้อยมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วแหล่งนี้ทั้งหมดเนี่ย ผมก็เลย ตั้งชื่อให้เป็นเกียรติกับหิ่งห้อยน้อยว่าแหล่งตัดหินหิ่งห้อยน้อยนะครับ นอกจากนั้นยังมีหินอีกก้อนนี้ครับด้านหลังนี่ ผมกลับมาดูด้านตรงนี้ วันนั้นผมเข้ามานอนพักตรงนี้แหละ เข้ามานอนตรงนี้ ท่านผู้ชมก้มลง เนี่ย มีรอยสลัก เป็นรูปตัววีเหมือนกัน ถ้าถามผมนะ ผมอยากจะเชื่อว่าเป็นการแกะสลักเป็นรูปอวัยวะเพศผู้หญิง เพราะว่าการเคารพของศาสนาพราหมณ์ฮินดูน่ะเขาเคารพพระศิวะคือศิวลึง แล้วก็เคารพอวัยวะเพศของผู้หญิง คือถ้าไม่มี เรื่องสองอันนี้มาปนกันเนี่ยจะไม่มีการสร้างโลกพราหมณ์เขาคิดอย่างนั้น อันก้อนหินที่เขากำลังแกะไปนี่ผมสันนิษฐานอย่างนั้น แต่ท่านผู้อื่นจะมีความคิดเห็นแตกต่างจากนี้ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่า เกิดไม่ทันสักคน พูดไปก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ
เขา ขอขี้ดินเป็นประธาน